สาธุ
จะเอาให้มันหมดเลยไหมครับพี่บีคำถามสุดท้าย
ขอบคุณค่ะคุณพี่สาธุค่ะสาธุในธรรม
<laughs>
มา
ที่คุณปองและคุณ
สุดท้ายจริงๆนะมาเอาก็ได้ครับมาไหนๆก็
อ่าครับ สุด
ไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้ว
สุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายจริงๆแล้วเหลืออยู่คำถามเดียวแล้วครับตอนนี้
เชิญครับเชิญ
คือใน ที่พี่บีเคยพูดนะครับ ก็เลยอยากจะ ทวนอีก ที่เคยพูดว่ากรรมที่ไม่ส่งผล กรรมที่ไม่ส่งผล ไม่ให้ผล ไม่มี
อือฮึ
ยกเว้นผู้ที่ออกจากระบบ สังคตะไปแล้ว
ออกจากระบบกรรม
ครับ
ออกจากระบบกรรมก็ได้
เนี่ย อันเนี้ยครับ เลยอยากจะฟัง อีก สักทีครับ
อืม
น่าสนใจมากเลยตรงนี้
ก็ เอาง่ายๆนะ ที่พระองค์ตรัสว่าเราเนี่ยมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เนี่ย เราเป็นทายาทแห่งกรรมใช่ไหมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตาม จักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น เราคิดว่าเราทำกรรมแล้วไม่ต้องรับกรรมเหรอ หรือฉันจะรับเฉพาะกรรมดี นะส่วนกรรมชั่วฉันไม่รับเงี้ยผลของมันเนี่ยอย่างเงี้ยเหรอ ได้ไหมได้เหรอ
ไม่ได้ครับ
งั้นก็สบายโอ้ยฉันทำกรรมชั่วที่ฉันต้องไปนรกฉันไม่รับไงฉันไม่รับฉันไม่เอาไม่ได้ ระบบกรรมมันคือเราปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าเราอยู่ในระบบกรรม ก็คือระบบของขันธ์ห้านี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยกรรมที่ไม่ส่งผลนั้นไม่มี เมื่อเราเจตนาลงไปทางกายวาจาใจแล้วเนี่ย อันนี้คือกรรมเกิดนะเจตนาเนี่ยเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมเนี่ย เพราะฉะนั้น เราก็แค่รอว่ากรรมนั้นน่ะมันจะส่งผล คือวิบากเนี่ยในระดับไหนอุปปัชชะอัปปะปริตัวของทิฏฐธรรมก่อนทิฏฐธรรมนะแล้วก็อุปปัชชะอัปปะปิริยายะเนี่ยคืออาจจะส่งผลในชาตินี้นะ หรือชาติต่อมาหรือชาติต่อมาอีกอะไรอย่างเงี้ย แต่รับแน่นอนนะรับแน่นอน นะ ไม่มีหรอกไม่ส่งผลนะกรรมคือกรรมที่ไม่มีวิบากไม่มี นะ พระองค์บอกว่ากรรมมีแค่ กรรมมีสามตัวเงี้ย กรรมดำกรรมขาวไม่ดำไม่ขาวกรรมดำมีวิบากดำ กรรมขาว มีวิบากขาวกรรมไม่ดำไม่ขาวมีวิบากไม่ดำไม่ขาวเป็นด้วยความสิ้นกรรม แม้แต่ความสิ้นกรรมที่ไม่ดำไม่ขาวก็ต้องรับวิบากคืออะไรวิบากคือผลของมันคือเราจะสิ้นกรรมอย่างเงี้ย อย่าคิดนะว่าทำกรรมไม่ดำไม่ขาวแล้วฉันไม่ต้องรับกรรมไปแล้ว วิบากของมันคือเรา เขาเรียกอะไร เราไม่ต้องรับกรรม เราสิ้นกรรม คือกรรมสิ้นไป นั่นคือผลของมันคือที่เราต้องรับคืออะไร คือการสิ้นกรรม เหมือนมีคนพูดว่า ฉันคิดว่าฉันจะไม่คิดอ่ะ ประมาณอย่างนั้นแหละ พอเข้าใจไหมครับ
ครับผม
สาธุค่ะคุณพี
เหมือนคนบอกว่ากรรมไม่กรรมดำเข้าใจได้มีวิบากดำใช่ไหม กรรมขาวมีวิบากคือกรรมขาวไงพอกรรมไม่ดำไม่ขาวแล้วก็บอกว่า เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมนี่ไงไม่ต้องรับกรรมไม่ใช่เราต้องรับผลของมันสิเราทำไม่ดำไม่ขาวผลของมันคือเราสิ้นกรรมไง เพราะนั้นพระองค์เลยบอกว่า ดีก็ตามชั่วก็ตามเราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น